ครัวซองที่โอบองแปงนะคะ แบบมาแบบแบนแต่แต่ ทีแรกเราก็ถามนะคะนึกว่าแบบเจ้าหน้าที่เอาเอาเหมือนแบบตอนเวลาส่งของอะ แบบส่งมาแบบ ทับกันหรือเปล่ามันเลยแบนนะคะ ก็เลยถามเจ้าหน้าที่ว่าแบบ ทำไมมันแบนมันเป็นสูตรแบนเหรอเขาก็บอกว่ามันสูตรแบนค่ะ พ่อเราบอกว่า
เหี้ยมีสูตรแบนเลย
สูตรแบนเขาบอกว่าพอเวลากัดเข้าไปอ่ะ มันจะ มันจะถึงอัลมอนด์เลย มันไม่เหมือนสูตรแบบ สูตรพอง สูตรพองกัดเข้าไปอ่ะ จะไม่รู้สึกถึงอัลมอนด์ค่ะ แต่ทำไมแปลก
มีสูตรแบนเนอะ
แปลกว่าทำไมเรียกว่าครัวซองครัวซองมันต้องพองพองลมป่ะ เหมือนขายลมอ่ะ อันนี้เหมือนแดนิชมากกว่าเนอะ ขำอ่ะ อร่อยปะ
ก็ก็โอเค
พ่อเราชอบกินครัวซองที่โอบองแปงมากเลยค่ะ